ลัคนาราศีพิจิก 6 เดือนนี้มีโชคลาภรวยเน้นๆ ก็ต้องบอกนะครับว่าโชคลาภนั้นไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคอย่างเดียวเสมอไปนะครับยังสื่อถึงการทำภารกิจใดภารกิจหนึ่งนะครับ แล้วมีความสำเร็จสมหวังปังปุริเย่หรือได้เงินได้ทองด้วยนะครับตรงนี้ แล้วดาวโชคลาภของคนลัคนาราศีพิจิกนะครับได้แก่ดาวพุธนะครับ มาจากการเจรจานะครับคำพูดนะครับ การสื่อสารนะครับหรือออนไลน์นายหน้าค้าขายได้หมดเลยนะครับทำเรื่องพวกนี้นะครับจะส่งเสริมให้เรามีโชคมีลาภประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วดาวพุธนะครับโคจรเฉลี่ย 18 วันต่อราศีครับนับรวมๆกันแล้วนะครับได้อยู่ที่ 6 เดือนนั่นเองนะครับตรงนี้ แล้วก่อนจะไปฟังคำทำนายนะครับก็ต้องบอกครับคำพยากรณ์นี้นะครับเป็นการทายดาวจรนะครับเป็นภาพรวมนะครับ ถ้าให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรด้วยนะครับตรงนี้ถ้าสนใจก็แอดไลน์จองคิวกันได้นะครับ และนี่ครับคือ ช่องของอาจารย์เกตเทวานะครับ เราจะมาทำนายโชคลาภกันนะครับ อยากให้เป็นคนที่เอาเวลาเกิดไปผูกดวงนะครับแล้วลัคนาสถิตพิจิกนะครับโอ้จะแม่นมากเลยนะครับแต่ถ้าใครจำไม่ได้นะครับเกิดในช่วงราศีพิจิกก็มาฟังกันได้นะครับตรงนี้ นี่ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ดาวพุธอยู่ สถิตที่ราศีพฤษภนะครับจะมาในตอนปลายเดือน เมษายนนี้นะครับวันที่29เมษายนนะครับแล้วอยู่ยาวถึง2กรกฎาคมเลยครับแล้วทำไมถึงอยู่ยาวครับ แน่นอนครับมีดาวพุธพักองศาด้วยนะครับในวันที่21นะครับเดือนพฤษภาถึงวันที่8มิถุนาเลยนะครับตรงนี้ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ช่วงที่ดาวพุธยังเดินดีนะครับ คือ29เดือน4นะครับถึงวันที่20เดือน5นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ดาวราพะนะไปอยู่ปัตตานีครับแสดงว่ามีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภนะครับจากแฟนคนรักหุ้นส่วนของเรานะครับหรือลูกค้านะครับตรงนี้เรียกว่า จะมาแบบ เต็มๆเลยนะเพราะว่าเล็งลัคนาเรานะครับ แต่ก็แน่นอนครับอยู่กับดาวพระราหูอาจจะต้องมีเขาเรียกว่ากลยุทธ์พอสมควรนะครับ ซึ่งจะได้มานะตรงนี้หรือไม่ก็เสี่ยงตอนกลางคืนก็ได้มืดๆอะไรแบบนี้นะครับเพราะดาวราหูนี่ชอบตอนกลางคืนนะครับ หรือจะมีซิกแซกบ้างนะครับกับหน้ากับหลังดักหน้าดักหลังอะไรแบบนี้นะครับก็ควรจะมีด้วยนะครับเพื่อจะได้เพิ่มโอกาสในการถูกมากขึ้นนะครับตรงนี้ เช่นมี6แล้วก็ต้องมี9นะครับอะไรแบบนี้นะครับบอกได้เลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับช่วงที่ดาวพุธพักองศาครับ21 พฤษภาถึง 8 มิถุนาครับ อันนี้นะครับเน้นเลยครับเลขเก่าๆนะครับ ตามเลขเก่าๆไปเนี่ยจะ ออกอีกครับผมไม่ต้องไปเอาเลขใหม่ไม่ต้องไปเสาะแสวงหาอะไรใหม่ๆนะครับ เอาเก่าๆครับดีที่สุดเลยนะครับก็จะมีมุมที่จะถูกนะครับ และหลังจากวันที่ 8 มิถุนายนนะครับถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับก็ไปใช้วิธีเดิมนะครับก็คือ ให้แฟนซื้อก็ได้ หรือพาแฟนไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อกับเพศตรงข้ามอะไรแบบนี้นะครับก็จะได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ ต่อมากันบ้างครับ ดาวพุธสถิตราศีกรกฎนะครับวันที่ 20 กรกฎาคมไปแล้วครับถึงวันที่ 5 สิงหาคมนะครับ อันนี้นะครับเรียกลาภะสุภะครับอยู่ในเรือนจันทร์ด้วยนะครับคู่มิตรกันเลยนะครับ สุภะคืออะไรครับแดนไกลครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเสี่ยงโชค ที่ออกไปไกลๆจากบ้านเราจากที่เราอยู่นะครับจะดีมากๆหรือจะไปเสี่ยงที่วัดก็ได้นะครับเพราะสุภะนั้นหมายถึงวัดและถ้าวัดนั้นติดน้ำใกล้น้ำโอ้โหยิ่งดีเลยนะครับตรงนี้ได้หมดเลยนะ แล้ว บางคนก็ถูกโฉลกกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอีกนะครับเสี่ยงโชคกับต่างประเทศก็ยังได้นะครับตรงนี้หรือไม่ก็ได้เลขจากผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เคารพนับถือนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาอีกอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจะเป็น กลุ่มหรือโซนที่จะทำให้เราเนี่ย มีโชคมีลาภนั่นเองนะครับหรือได้เงินได้ทองครับผม ต่อมาครับ ดาวพุธสถิตราศีสิงห์ครับ วันที่ 5 สิงหาไปแล้วถึงวันที่ 23 สิงหานะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าลาภะไปอยู่กัมมะครับ จะได้โชคได้ลาภจากการงานครับอาจจะหมายถึงทำงานและจะมีมุมประสบความสำเร็จเจรจาค้าขายคล่องก็ได้นะครับหรือถ้าเป็นการเสี่ยงโชคก็ ซื้อแถวๆที่ทำงานให้เพื่อนที่ทำงานช่วยดูให้อะไรแบบนี้นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ และนอกจากนั้นนะครับยังได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อหาก็มาเองนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับผู้ชายจะให้โชคครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสี่ยงกับผู้ชายเป็นหลักนะครับ บอกได้เลยนะครับเทคนิคนี้ใช้ได้แล้วถูกมาแล้วหลายคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรู้เวลานะครับเราก็เอาไปเล่นได้นะครับนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ฟังกันยาวๆได้เลยนะครับจำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาฟังบ่อยๆได้นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นผู้ชายให้โชคนะครับ ต่อมาครับดาวพุธสถิตราศีกันครับ วันที่ 23 สิงหานะครับถึงวันที่ 30 ตุลาเลยครับ จะแบ่งเป็น 2 ช่วงเหมือนกันนะครับตรงนี้ นี่ครับ ช่วงแรกนะครับก็คือ23เดือน8นะครับก่อนวันที่15เดือน9เนี่ย ก็แน่นอนครับลาภะเป็นเกษตรและมหาอุดเลยโอ้โหเยอะมาก นะเพราะฉะนั้นก็ได้จากตัวเราอายุเราเลขวันเกิดเราพศเราเลขที่เราชอบเลขที่เรามี passion นะครับหรือจากความฝันเราก็ได้นะครับตรงนี้ก็ตรงๆนะครับวันนี้ออกตรงๆเลยนะครับได้เลยนะครับตรงนี้หรือบางคนก็ได้ค่าคอมมิชชั่นอะไรแบบนี้นะบางคนก็คำพูดเจรจาพารวยโอ้โหได้เยอะได้มากเพราะเป็นมหาอุดแปลว่าได้เยอะนะครับตรงนี้ นะช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับก่อนวันที่15นะ จัดเต็มได้นะครับตรงนี้และอยู่ที่พื้นดวงด้วยนะครับถ้าพื้นดวงมีนะครับ แล้วถ้า15กันยายนถึง3ตุลาล่ะแน่นอนครับให้ตามเลขเดิมๆครับเพราะของเก่าจะกลับมาออกอีกครั้งหนึ่งนะครับคุ้นเลขไหนเล่นเลขนั้นได้เลยนะครับ ต่อมาครับดาวพุธสถิตราศีพิจิกครับ17พฤศจิกายน4ธันวาคมนะครับตรงนี้ นี่ครับได้จากตัวเราอีกเช่นเคยครับเพราะว่าลาภะทับตัวครับตัวเราคิดอ่านสนใจเลขอะไรรู้สึกชอบอะไรจากตรงนั้นได้เลยบางคนก็ฝันเทพเทวามาให้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ออกตรงๆเลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ดาวพุธสถิตราศีธนูครับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ4ธันวาถึง26ธันวานะครับ ได้โชคจากใกล้ตัวครับเพราะฉะนั้นถ้าเสี่ยงอาจจะออกไปนิดนึงแต่ไม่ต้องออกไปไกลมากนะครับเพราะว่าอยู่แถวๆหน้าเรานี่เองนะครับใกล้ๆบ้านเรานะครับ และที่สำคัญนะครับก็อาจจะเป็นเงินปันผลก็ได้นะครับ หรือว่าเขาเรียกดาวพุธนำหน้าเขาเรียกปากพารวยครับนี่เห็นไหมได้ทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นเลขที่เรารู้สึกเราชอบนะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นเราก็เสี่ยงด้วยวิธีนี้เลยครับก็จะมีมุมที่จะถูกนะครับอันนี้ก็อยู่ถึงสิ้นปีเลยนะครับตรงนี้ แล้วถ้าใครฟังแล้วนะครับชอบนะครับกดติดตามได้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ติดตามแล้วนะครับตรงนี้ ก็อย่าลืมครับและท่านใดที่ฟังแล้วนะครับสนใจอยากตรวจดวงเป็นการส่วนตัวนะครับยินดีนะครับเพราะเราจะดูหมดเลยนะครับไม่ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพลูกบริวารนะครับ ศัตรูอุปสรรคการเดินทางครอบครัวบ้านรถที่ดินธุรกิจโชคลาภสีมงคลลายเซ็นทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกแน่นอนนะครับตรงนี้ เราจะหาทางออกให้ครับด้วยประสบการณ์กว่า10ปีนะครับอย่างน้อยก็บอกช่วงเวลาที่ดีได้นะครับตรงนี้ นะแล้วก็จะฝากไว้เลยนะครับว่าอย่าให้มีปัญหาแล้วมาดูนะครับเหมือนคนป่วยครับถ้าเป็นระยะ3ระยะ4แล้วนะครับพอมาดูเนี่ยจะรักษายากครับรักษาไม่หายนะครับแต่ถ้าเป็นระยะ1หรือมา check up เนี่ยก็จะป้องกันได้เลยแล้วก็ไม่เป็นได้เห็นไหมครับเหมือนกันครับถ้ามาดูดวงเนี่ยถ้าคุณอยู่ในภาวะปกติไม่ได้เป็นอะไรมาฟังเนี่ย ฟังเสร็จนะครับมาจองคิวดูดวงกันได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะช่วยให้คุณเนี่ยมีเงินแสนเงินล้านหรือสมหวังความสำเร็จได้เลยนะครับด้วยค่าครูเพียง799 บาทครับคุณจะหาเงินอีกเป็นแสนเป็นล้านครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับตรงนี้สนใจก็สแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือแอดไลน์นะครับเพิ่มไปที่ @เกรทเทวา65ตามนี้เลยนะครับแล้วก็แตะปุ่มเพิ่มเพื่อนเลยนะครับจะมีข้อความตอบรับนะครับเป็นกฎกติกาวิธีการดูดวงนะครับเราก็ไปอ่านให้ชัดเจนนะครับรายละเอียดถ้าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับก็พิมพ์คำว่าจองคิวนะครับตรงนี้ แล้วก็บอกช่วงเวลาที่สะดวกมาก่อนก็ได้นะครับถ้าได้แอดมินก็จะจัดให้ถ้าไม่ได้จะบอกช่วงเวลาที่สะดวกกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูดวงกันนะครับ และท่านใดนะครับที่อยากกระตุ้นยอดขายนะครับมีรายได้ประสบความสำเร็จและร่ำรวยครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยนะครับในการเชียร์สินค้าครับโดยรับออกงานอีเวนต์นะครับเพื่อเพิ่มรายได้และยอดขายนะครับจากภาพที่เห็นก็ขายดีมากเลยนะครับขายได้หลายสิบคันเลยก็ว่าได้นะครับและดูดวงวางแผนชีวิตด้วยกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับก็รับออกงานอีเวนต์ครับสนใจก็ติดต่อ LINE ID นี้ได้เลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับตรงนี้ และถ้าใครอยากรู้ลัคนานะครับเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีครับ ฝากไว้ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับคอมเมนต์นะครับวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดแบบเป๊ะๆเท่านั้นนะครับและจังหวัดเกิดนะครับถ้าใคร เวลากว้างๆก็อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับและสุดท้ายครับอย่าลืมกดติดตามและ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา